สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการ ย้ายแอปพลิเคชันนะครับจากเมมตัวเครื่องของเราไปลงตัว Memory Card นะครับ เพื่อประหยัด ตัวพื้นที่ Memory ในเครื่องนะครับ สำหรับใครที่เครื่องจะเต็มMemory จะเต็มนะฮะก็คือสามารถทำวิธีนี้ได้นะครับผม ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูแอปนะครับผม จากนั้น เราก็จะมาดูในส่วนของแอปที่เราจะ ย้ายไปนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองดูนะฮะ ผมจะย้ายแอป ที่ชื่อว่า True Money นะครับ เพื่อที่ จะย้ายพื้นที่ที่อยู่ใน Memory ตัวเครื่องไปลงตัว Memory Card นะครับ ก็เข้าไปที่ ตัว True Money นะครับผมเข้ามาแล้ว จากนั้นก็ไปที่ตรงที่เก็บนะครับ ผม ก็จะเห็นตัวแอปพลิเคชันนะครับว่าใช้พื้นที่ในการเก็บเท่าไหร่มีข้อมูลเท่าไหร่นะฮะ คราวนี้ในการที่เราจะเปลี่ยน จาก พื้นที่ที่เก็บอยู่ในเมมตัวเครื่องของเราไปที่ตัว Memory Card นะครับ ก็ให้ทำการ กดที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ จากนั้นระบบของ Android เนี่ยก็จะถามว่า เราจะเปลี่ยน ตำแหน่งที่จัดเก็บไหม จากนั้นเราก็เลือกมาที่ SD card นะครับผม จากนั้นก็จะมีคำถามยืนยันว่าเราต้องการที่จะย้ายข้อมูลไอตัวแอป True Money ของเราเนี่ย ไปที่ข้อมูล SD card ไหม ถ้าเราต้องการย้ายนะครับ เราก็ทำการกดย้ายนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการย้ายข้อมูลแอปพลิเคชันของเราไปอยู่ใน Memory Card นะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำให้เรา ประหยัด พื้นที่หรือลดพื้นที่ ในเมมตัวเครื่องของเราได้นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็มาดูพื้นที่จัดเก็บ ก็จะเห็นตัวนี้นะฮะว่า ไอ้ตรงที่เก็บของเราก็จะบอกว่าตอนนี้ใช้ไปแล้ว 225 เมกะไบต์นะฮะ จากทั้งหมด 29.8 จิกนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะบอกว่า เป็นพื้นที่จัดเก็บภายนอกนะครับ เพียงเท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการย้าย ข้อมูลแอปพลิเคชันจาก หน่วยความจำ หรือพื้นที่เก็บ ของตัวเครื่องย้ายไปเป็น Memory Card นะครับ สำหรับการย้ายแอปพลิเคชันไปที่ Memory Card ก็มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ